เพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่าหน่วยรบพิเศษกีนิวตายเพราะเบจิต้าทั้ง 5 คน ถ้าพูดถึงหน่วยรบพิเศษกีนิวนะครับเชื่อว่าหลายๆคนต้องมีความประทับใจในการปรากฏตัวครั้งแรกแน่นอนเรายังไม่รู้นะฮะว่าตอนปรากฏตัวมาครั้งแรกนะหน่วยรบพิเศษกีนิวนั้นมีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับ กีนิวครับผมเป็นตัวที่เก่งที่สุดในลูกน้องของฟรีเซอร์แล้วนะครับผมกีนิวครับผมคือนักรบอวกาศช้อปปี้ครับ กีนิวครับผมนักรบอวกาศนะฮะที่มีฝีมือล้ำเลิศการรวบรวมคนที่เก่งที่สุดในจักรวาล 5 คนนี้นะฮะฟรีเซอร์ครับผมเรียกตัวมาเพื่อมายังดาวนาแม็กมาดูกันนะฮะว่าแต่ละคนนะถูกเบจิต้าฆ่าตายตอนไหนยังไงกันบ้างนะครับผมแล้วก็ชื่อของแต่ละคนนะฮะการเล่นคำมาจากผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่านมด้วยนะครับผมเริ่มจากตัวแรกกันก่อนเลยนะครับกรูโดนะครับเป็นลูกน้องของกีนิวครับถ้าไม่ตายก็คือใช้พลังจิตในการกั้นหายใจฮะเพื่อหยุดเวลาคู่ต่อสู้นะครับจะถูกเบจิต้าฆ่าตายตอนที่กำลังใช้ท่าไม่ตายนะครับจะฆ่าคูรินกับโกฮังนะแล้วก็เบจิต้ามาช่วยนะก็คือตัดคอไปเลยฝับก็คือตายนะตอนนั้นตัวแรกที่ตายเลยนะฮะคูโดฮะหรือเคิร์ดนะครับผมคือมาจากคำว่าโยเกิร์ตนั่นเองนะครับเป็นการเล่นคำก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับนมเป็นการเล่นคำของทางญี่ปุ่นเขานะครับผมตัวต่อไปครับผมก็จะเป็นรีคูมนะครับรีคูมก็คือลูกน้องของกีนิวฮะเป็นจอมอึดจอมพลังนะฮะที่ขนาดเบจิต้าและคูรินโกฮังนะฮะร่วมกันสู้ยังไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลยนะฮะแต่พอโกคูมาถึงนะฮะก็เปิดช่องโหว่ให้ทีเดียวครับศอกทีเดียวครับสลบลงไปเลยนะฮะถูกเบจิต้าฆ่าตายตอนที่โกคูให้ถั่วเซนเบจิต้าแล้วฟื้นตัวขึ้นมาแล้วนะแล้วก็จีสหนีไปตามกินิวนะฮะแล้วเบจิต้าก็เลยฆ่าดีคูมในการปล่อยพลังทำลายไปเลยนะฮะก็คือตัวที่ 2 ที่ถูกเบจิต้าฆ่าตายไปนะครับรีคูมเมื่อเอามาสลับคำกันนะฮะก็จะเป็นคำว่ากูรีมกูรีมก็มาจากคำว่าครีมนั่นเองนะครับผมก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับนมนะฮะก็เป็นการเล่นคำนะครับให้มันสอดคล้องกันตัวที่ 3 ครับบาต้าลูกน้องของกีนิวนะครับที่มีความเร็วที่สูงสุดในจักรวาลเขามีความเชื่อมั่นว่ามีความเร็วที่เก่งที่สุดในจักรวาลแน่นอนนะฮะความเร็วเขายังแพ้ซุนโกคูอยู่ดีนะฮะเพราะว่าโกคูฝึกมาหนักมากๆนะฮะก็ถูกโกคูจัดการทำให้สลบไปเหมือนกันนะครับแล้วก็เบจิต้าก็ฆ่าโดยการใช้เข่าทั้งสองอันนะฮะกระแทกลงไปตรงคอหอยของบาต้าเลยนะฮะก็ตายพร้อมกับรีคูมตอนที่จี๊ดกำลังไปตามกีนิวนะครับผมเบจิต้าฆ่าตัวที่ 3 แล้วนะนี่คือเบจิต้าฆ่าหมดเลยนะครับบาต้าครับผมก็เปลี่ยนเป็นบาตะนะครับบาตะมาจากภาษาอังกฤษคือ butter ก็คือเนยเหลวก็เป็นการเล่นคำนะฮะที่เกี่ยวกับนมให้มันสอดคล้องกันมาฮะตัวที่ 4 ครับผมจีสนะครับผมก็เป็นชื่อจีสนะครับภาษาญี่ปุ่นก็คือจีสึลูกน้องของกินิวฮะเน้นพลังโจมตีระยะไกลครับผมแต่ถูกเบจิต้าฆ่าตายตอนที่กินิวเปลี่ยนร่างกับโกคูไปแล้วนะฮะแล้วก็มาที่ยานฟรีเซอร์นะครับเบจิต้าเขาก็รออยู่เบจิต้าอัพพลังขึ้นมาสูงกว่าตอนที่สู้กับดิคุม มาแล้วนะฮะเพราะว่าการพ้นความตายนะฮะจะทำให้ชาวไซย่ามีพลังเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวเลย ก็ทำให้จัดการกับจี๊ดได้สบายนะฮะก็คือการฆ่าสับไปที่ชายโครงแล้วก็ปล่อยพลังทำลายเละไม่เหลือซากเลยนะครับจี๊สมาจากภาษาอังกฤษนะฮะคำว่าชีสนั่นเองนะครับก็คือเนยแข็งนะครับผมก็กลายเป็นการเล่นคำก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่มันสอดคล้องกับนมอยู่เบจิต้าเป็นคนจัดการหมดเลยแปลกไหมนะฮะตัวสุดท้ายครับเป็นหัวหน้าหน่วยรบพิเศษกีนิวนั่นเองนะครับก็กีนิวนั้นก็คือเป็นหัวหน้าแก๊งกีนิวนะเป็นลูกน้องมือขวาของฟรีเซอร์ท่าไม้ตายเขาคือการสลับร่างฮะใครเก่งกว่ากูสลับหมดเลย สลับร่างกับโกคูนะครับแล้วก็ถูกเบจิต้านะครับจัดการเพราะว่าเขายังควบคุมพลังของโกคูร่างกายของโกคูไม่ได้นะฮะเลยถูกเบจิต้าจัดการจะสลับร่างกับเบจิต้าโกคูเขาก็มาขวางไว้นะครับแล้วก็สลับอีกทีหนึ่งก็คือเอากบมาโยนใส่นะฮะแล้วก็กลายเป็นกบกีนิวกลายเป็นกบเดนเด้ก็ได้ขอให้คนที่อยู่ในดาราแม็กนะครับให้ย้ายไปที่โลกกีนิวก็ได้ถูกย้ายไปที่โลกด้วยนะฮะกลายเป็นกบอยู่ที่โลกนะฮะก็เป็นการใช้ชีวิตอยู่บนโลกโดยการเป็นกบจนฟรีเซอร์คืนร่างกลับมาจนภาพฟรีเซอร์กลับมานั่นเองนะฮะก็มาเจอกับลูกน้องของฟรีเซอร์คนหนึ่งชื่อทาโกม่านะฮะผมก็ได้เปลี่ยนร่างกับทาโกม่าแล้วก็ถูกเบจิต้าฆ่าตายณตอนนั้นอีกทีหนึ่งนะฮะทาโกม่านะครับผมแก๊งกีนิวนั้นนะก็ถูกเบจิต้าฆ่าตายหมดทุกตัวเลยนะครับผมจริงๆนะเบจิต้าฆ่าหมดทุกตัวเลยนะ5ตัวนะครับมันน่าสนใจนะบางทีมันเป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่บางคนถ้าไม่ได้คิดหรือไม่ได้ยกมันขึ้นมาพูดก็อาจจะไม่ได้สังเกตก็ได้นะครับยังไงก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ หรืออะไรที่มันดูสนุกสนุกหรือว่าอยากให้มีคลิปอะไรเกิดขึ้นกับช่อง DonnyXseed ก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้แล้วกันนะฮะแล้ว DonnyXseed จะพยายามทำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะยังไงถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย